สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามา ซ่อมเครื่องซักผ้าด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ อาการมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับ มันหมุนช้าใส่น้ำแล้วมันไม่ค่อยหมุนนะครับ เราก็เลย ทดลองเปลี่ยนสายพานนะครับ ตัวนี้สายพานเก่าเราก็ถอดตัวเก่าไปเปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมาใหม่ในราคา สี่สิบ บาทนะครับ สี่สิบ บาท นี่นะครับ มาเปลี่ยนสายพาน เครื่องซักผ้า
สามโมงแล้วเด้เนาะ ขณะนี้เป็นเวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกา
เอ็ม สอง ยี่สิบเก้าจุดห้า อี ครับซื้อเบอร์เดียวกัน สี่สิบบาท โอเคครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ครับ ตึงมากนะครับ มาดูใกล้ๆครับ นะครับ อันนี้ มอเตอร์ ตัวนี้มันเป็นมอเตอร์นะครับเนี่ย เนี่ยตัวสายพาน มันมีน้ำมันใช้งานมานานแล้ว ก็เลยมีขี้สนิมนะครับ นี่มอเตอร์ สายพานใหม่ เอ็ม ยี่สิบเก้า ครึ่งนะครับ E นะครับ ตึงมาก ตัวนี้มุลเล่เครื่องซักผ้า ทางซัก ตัวนี้มอเตอร์นะครับ มาดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ตรวจสอบนะครับ สายไฟนะครับ สายไฟมันมี ร่องรอยหนูตัด หนูกัด นะครับ เดี๋ยวเราหาสาย เทปพันสายไฟ พันนะครับ อันนี้มอเตอร์ทางปั่นนะครับ มันจะต่อตรงกับ ตัวปั่นเลยนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ไม่ต้องใช้สายพาน นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองดูกัน นี่นะครับ ตัวเก่า ตัวเก่านี่มีร่องรอยการใช้งานมานานแล้ว หลายปีเลย ตัวนี้เบอร์เดียวกันนะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้า ตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ สำหรับ ถังซักผ้าเครื่องซักผ้านะครับ ที่มันไม่มีแรงเวลาเราใส่น้ำใส่ เสื้อผ้า ลงไปแล้วมันไม่มีแรงปั่นนะครับ เราก็ต้องมาเช็ค อันดับแรกเลยต้องสันนิษฐานไว้เลยว่าอาจจะเป็นสายพานนะครับ ถ้าเกิดระบบอื่นมันยังทำงานได้ปกตินะครับ นี่นะครับก็เป็นการซ่อม ด้วยตัวเองนะครับทำให้เราประหยัดนะครับ โอเคครับ นี่คือ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาเปิดทดลองดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหมุนปกติหมุนดีแล้วเดี๋ยวเราลองเปิดน้ำดูนะครับ ลองใส่น้ำเปิดดู โอเคนะครับใช้ได้แล้วเดี๋ยวจะจะลองซักผ้าดูนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเปิดทดลองนะครับ ตรงนี้
พอเอาน้ำใส่นี่ เราที่บ่รู้มันหมุน